ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมากะเติร์กครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางการมาเที่ยวที่ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่สายว่า เราไปเที่ยวต้องไปไงนะฮะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ นี่คือแผนที่การเดินทางไปวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็จะมีทางเข้าอยู่ สี่ ทางด้วยกันนะฮะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ก็จะเป็นทางเข้าที่หนึ่งนะจะเป็นทางเข้า บ้าน จ๋อง จ๋องวัดนะ บ้านวัดบ้านจ๋อง อ่า วัดบ้านจ๋องนะฮะ ทางเข้าที่หนึ่ง นี่ วัดบ้านจ๋อง ทางเข้าที่สองก็คือ เป็นบ้านจ๋องซอยเจ็ดนะฮะ แล้วก็ทางเข้าที่สามก็คือบ้านน้ำจำ แล้วก็ทางเข้าที่สี่บ้านผาหมี นะครับ จะเป็นตำบลเวียงพังคำนะ ก็เส้นทางก็คือวิ่งจาก เส้นถนนพหลโยธินจาก เชียงรายฮะ ตัวเมืองเชียงรายขึ้นมาทางแม่จันนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลย ถ้าทางเข้าที่หนึ่งเนี่ยจะไปขุนน้ำนางนอนหรือว่าสระมรกตได้สะดวกครับ เนี่ยทางเข้าก็ตรงมาปุ๊บก็จะเป็นร้านอาหาร ที่มีร่มสวยๆครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเข้ามานี่เลยฮะ เป็น สระมรกตขุนน้ำนางนอนนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านเขาเรียกว่าสวนส้มนะฮะ สวนส้มขึ้นมา ก็ จะสามารถจอดรถได้ช่วงนี้ เป็นแต่ว่าห้ามเข้านะฮะ ตรงนี้ห้ามจอดรถนะฮะ ก็ต้องเดินมาหรือว่าใช้ รถรับส่งของทางวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนฮะ ก็จะเป็น ที่นี่เลย แล้วก็ทางด้านนี้มีหนองน้ำพุครับ ก็สามารถเที่ยวชมได้ นะ เข้าทางที่สอง ส่วนทางที่นิยมเข้าอีกทางนึงเนี่ยก็ทางเข้าที่สามครับ ก็สามารถเข้ามาทางนี้ได้ เนี่ยก็เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราสามารถถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้ได้ครับ จะเป็นนิยม แต่ว่าถ้าเลยไปไกลแล้วเนี่ยก็ไปนู่นเลยฮะ บ้านผาหมีครับ บ้านผาหมี ก็จะมีทุ่งดอกปอเทืองนะครับ เลขสี่เนี่ยเป็นทุ่งดอกปอเทือง ดอกปอเทืองขนาดใหญ่ครับ หรือว่าจะไปเที่ยวต่อที่ดอยผาหมี เลยก็ได้นะฮะ ก็เป็นรวบรวมสถานที่ ท่องเที่ยว ถ้าท่านใดมาเที่ยวเชียงรายแล้วเนี่ยก็แวะมาเที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตามรอยน้องๆทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม นะครับ ก็แฟนคลับหมูป่า ถ้ามาเชียงรายต้อง แวะนะครับ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน นี่ที่น้องๆไปติดนะครับ ผมมีทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนอง แล้วก็ ที่ขุนน้ำนางนอนที่สระมรกตนะครับ ก็สามารถ ตามไปดูไปเช็คอินได้ครับผม แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะ คอมเมนต์กันมาเยอะพูดคุยกัน เยอะๆเข้ามากันเยอะๆนะครับผมก็ยินดีเป็นครอบครัวมากะเติร์กนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ